นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาประกอบปั๊มนะครับ ตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับของตัว รุ่นนะครับ M นะครับเนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวตระกูลรุ่น M นะครับคูโบต้ารุ่น M นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ หลักการคล้ายๆกันนะนะเพื่อนๆก็หลักการง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับ ถ้าปั๊มมันเสียอันนี้คือผมจะทำเป็นวิทยาทานนะครับเนาะจริงๆคือถ้าเวลากรณีงานซ่อมทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้เราซื้อลูกใหม่เลยดีกว่าเพราะส่วนใหญ่คือซ่อมปั๊มแล้วซ่อมไม่อยู่นะครับสาเหตุมันซ่อมไม่อยู่เพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นรอยนะครับเสื้อมันเป็นรอยแล้วก็ซ่อมไม่อยู่นะครับ จริงๆทางศูนย์ก็แนะนำให้เราเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับเนาะไปถามเขาดูแล้วนะครับเนาะอ่าจริงๆเดี๋ยวผมจะมาต้องมาดูนะครับเนาะก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัว ตัวนี้นะครับ มีซีลนะครับเนาะซีลตัวนี้นะครับก็คือเนี่ยครับให้ตัวหน้าเรียบๆนะครับ ออกข้างนอกอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเป็น อ่ารูๆเงี้ยเข้าข้างในประกบอย่างนี้นะครับ มันจะบังคับอยู่แล้วนะครับ ซีลจะประกบกับแว่นตานะนะครับ ทีนี้นะครับเวลาประกบนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองช่องนะครับ มันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ ก็ให้เราใส่ช่องตรงนี้นะครับ ตรงตามรูโดยที่ซีลซีลหันลงข้างล่างนะครับ อย่าให้ซีลมันเบียดกันกับเฟืองนะครับ เนี่ยส่งลงอย่างนี้นะครับเนาะห้องใหญ่นะครับ เรายัดเข้าไปก่อนนะครับ ไปอย่างนี้ครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่เฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองนะครับสองตัวนะครับ มันจะมีเฟืองที่เป็นรูกับเฟืองไม่เป็นรูนะครับเราก็ดูยังไงนะครับ ก็ดูง่ายๆนะนะครับ เฟืองที่เป็นรูนะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนะครับ เราก็จะดูนะครับ ดูนะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ มันจะมี mark บอกเนาะนะครับ เราก็ดูตาม mark นะครับเนาะตัวนี้นะครับ เป็นตัวน้ำมันเข้านะครับรูใหญ่มันจะเป็นตัวน้ำมันเข้านะครับตัวน้ำมันเข้ามันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ นะครับ แสดงว่าเฟืองตัวยาวนะครับ มันอยู่ห้องนี้นะครับเนาะนี่ครับ เราก็จะใส่เฟืองตัวยาวเข้าไปในห้องนี้ นี่ครับเฟืองตัวยาวห้องนี้นะโอเค ใส่ไปลักษณะไหนนะครับ ใส่ไปลักษณะนี้นะครับ นี่มันจะเป็นอยู่นี้ยาวก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปลอก นะครับ ตัวนี้ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าตามอ่ารถเดิมๆแล้วนะครับไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ มันตันอยู่แล้วนะครับ ใส่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆประกอบผิดมีผลอะไรครับ ไม่มีนะครับ มันเพียงแค่ว่าจะประกอบไม่ได้แค่นั้นนะครับเนาะ นี่เราก็ค่อยหมุนหาเอา นี่ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ประกบเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมก็จะมีตัวซีลนะครับเนาะ นี่ครับซีลตัวนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้หันเข้านะครับเนาะ หันเข้าอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ช่องใหญ่ช่องเล็กก็แยกเอานะครับเนาะก็จะมีช่องใหญ่อย่างนี้นะครับ ตัวที่ซีลนะครับ อย่าให้มันไปขบกันกับเฟืองนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ให้มันเสมอเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมปิดตูดนะครับ ดูฝั่ง น้ำมันเข้าน้ำมันออกนะครับ ก็น้ำมันเข้าก็คือฝั่งนี้ครับนี่ นะ ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบห้องนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ซีลเข้าไปข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมมีตัวรูใหญ่รูเล็กนะครับเนาะนี่ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ผมจะยังไม่ใส่ซีลนะ ประกอบให้ดูเฉย เพราะว่าซีลเราใส่ไปแล้วห้องนั้นนะครับ ก็ค่อยๆใส่นะครับตัวนี้นะครับเพราะระวังซีลขาดนะนะครับส่วนตัวนี้นะครับมันบังคับอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับมันบังคับอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องช่องที่เราใส่เข้าไปที่ว่าเราบอกเมื่อกี้นะครับฝั่งนี้มันจะล็อกซีลไว้นะครับมันจะเป็นเดือยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ก็ค่อยๆหมุนหานะเหมือนกันนะครับมันตันนะครับใส่ไว้ก็ได้นะครับแต่จะเอารอยตัวนี้นะครับไปอยู่ข้างหลังปั๊มเสมอนะ เพราะถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับมันจะมันจะมันจะเหมือนกับว่าบ่าคมครับมันจะไม่ตรงกันนะ จริงๆแนะนำให้เวลาเราประกอบนะครับให้เราใส่ไปลักษณะคู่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 กันนะครับ อันนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมก็ใส่ซีลนะใส่ซีลเข้าไปนะครับแล้วก็ฝังรูเล็กรูใหญ่นะครับก็จะอยู่อย่างนี้ ครับ โอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับก็
อิน
อ่าก็คือ in ออกเอาเข้าเนาะเอ้ยเอาออกนะครับ in เข้าก็เหมือนเดิมนะครับเนาะในรูนี้ครับก็อย่างนี้ โอเคอย่างนี้ อ่ะปรากฏว่า อ่ะประมาณนี้ครับเพื่อนครับนี่ นี่ครับ ก็ ง่ายๆนะเพื่อนๆเนาะแค่นี้เองนะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็รัดน็อตเป็นนั้นว่าเสร็จครับเพื่อนๆนะครับซ่อมปั๊ม อ่าตระกูล M นะครับคูโบต้าตระกูล M ครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับผมโย